ยินดีต้อนรับกลับสู่การขับขี่ในชีวิตประจำวัน และวันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกกับสิ่งที่ใครๆ ก็จับตามองมานานตั้งแต่ก่อนจะออกสู่ท้องถนน นั่นคือ Isuzu KB66 ปี 2026 รถกระบะคันนี้ไม่ใช่แค่รุ่นปรับปรุงใหม่ แต่เป็นสัญญาณว่า Isuzu กำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ขององค์การออกแบบ ความทนทานและการอัปเกรดสมรรถนะที่ซ่อนอยู่ ซึ่งทางบริษัทยังไม่ได้พูดถึงอย่างเป็นทางการ ดังนั้นรอติดตามกันต่อไปเพราะสิ่งที่ผมจะแบ่งปันต่อไปนี้จะทำให้คุณเห็นภาพได้ชัดเจนยิ่งขึ้นว่าอะไรที่ทำให้ KB66 เป็นส่วนเสริมสุดพิเศษของตระกูล Isuzu ตั้งแต่แรกเห็น KB66 ปี 2026 โดดเด่นด้วยรูปลักษณ์ที่เฉียบคมและปราดเปรียวยิ่งขึ้น กระจังหน้าได้รับการออกแบบใหม่ให้ดูดุดันยิ่งขึ้น ด้วยเส้นสายที่ลึกขึ้นและรูปลักษณ์ที่โดดเด่นยิ่งขึ้นทำให้รถกระบะดูทรงพลังแม้ในขณะที่จอดนิ่งอยู่ Isuzu ขึ้นชื่อเรื่องความทนทาน และรุ่นนี้ยังคงรักษามรดกดังกล่าวไว้ด้วยแผงด้านข้างที่เสริมความแข็งแกร่ง รูปทรงตัวถังที่ลู่ลมมากขึ้น และการปรับปรุงโครงสร้างที่ช่วยให้รถกระบะสามารถรับมือกับสภาพพื้นผิวขรุขระได้อย่างมั่นคงและมั่นใจยิ่งขึ้น ไฟหน้าได้รับการออกแบบตามแนวคิดการออกแบบล้ำสมัยที่โฉบเฉี่ยว แคบและสว่างขึ้นทำให้ KB66 มีเอกลักษณ์ที่ทันสมัยดึงดูดทั้งผู้ที่ชื่นชอบรถกระบะแบบดั้งเดิมและผู้ซื้อรายใหม่ มีรายงานว่าภายในห้องโดยสาร Isuzu ได้ปรับปรุงระบบส่งกำลังดีเซล โดยเน้นการกระจายแรงบิดที่ดีขึ้นและการทำงานของเครื่องยนต์ที่เงียบขึ้น แม้ว่ารายละเอียดต่างๆ จะยังไม่ชัดเจน แต่แหล่งข่าววงในคาดการณ์ว่า KB66 ปี 2026 จะให้การตอบสนองรอบต่ำที่นุ่มนวลขึ้น ประหยัดน้ำมันมากขึ้น และระบบระบายความร้อนที่ปรับปรุงใหม่ ซึ่งออกแบบมาสำหรับสภาพอากาศที่ร้อนขึ้น และสภาพการลากจูงที่หนักขึ้นทำให้ KB66 ไม่เพียงแต่ทรงพลังแต่ยังเชื่อถือได้สำหรับการเดินทางไกล การบรรทุกหนักและการสำรวจแบบออฟโรดระบบช่วงล่างยังได้รับการปรับแต่งเพื่อความสมดุลที่ดีขึ้น ลดการสั่นสะเทือนภายในห้องโดยสาร และมอบความสะดวกสบายในการขับขี่ที่มากขึ้น เมื่อพูดถึงห้องโดยสาร Isuzu ได้ยกระดับความสะดวกสบายภายในห้องโดยสารอย่างลับๆคาดว่าแผงหน้าปัดจะสะอาดตาขึ้น จอแสดงผลอินโฟเทนเมนต์ที่ใหญ่ขึ้น และคุณภาพวัสดุที่ดีขึ้นให้ความรู้สึกพรีเมียมกว่ารุ่นก่อนหน้า เบาะนั่งคาดว่าจะรองรับช่วงเอวได้ดีขึ้น และฉนวนภายในห้องโดยสารได้รับการปรับปรุงเพื่อลดเสียงรบกวนจากเครื่องยนต์และถนนทำให้การขับขี่ทางไกลผ่อนคลายยิ่งขึ้น ด้วยฟีเจอร์อัจฉริยะที่เพิ่มเข้ามา เทคโนโลยีความปลอดภัยที่ปรับปรุงใหม่ และสภาพแวดล้อมที่ใช้งานง่าย KB66 มุ่งหวังที่จะมอบประสบการณ์การขับขี่ที่ผสานการใช้งานที่ทนทานเข้ากับความสะดวกสบายในชีวิตประจำวัน